โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลบเพื่อนใน Facebook ออกจนหมดเลยเนาะคนดูเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าซื้อ ไอ ดี เกมมาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าอยากจะลบเพื่อนออกเนาะคนดู ซึ่งถ้าไม่ลบเพื่อนออกมันอาจจะโดนระบุตัวตนแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยเพื่อนใน Facebook นั่นแหละเราก็ไม่รู้จักใครด้วยใช่ไหม เราก็ต้องไปเสียเงินให้เขาแก้ Facebook อย่างเงี้ย ก็ประมาณ สองสามร้อยเนาะผมเห็นเขาไปแก้เนาะ ผมก็เคยไปใช้บริการอยู่เนาะ ผมก็ไม่รู้อะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการลบเพื่อนออกให้มันง่าย เราจะได้ไม่ต้องโดนแบบว่าระบุตัวตนเนาะคนดูเนาะ โอเค ก็ก่อนอื่นเราก็เปิดเข้ามาในโคมเลยเนาะคนดูเนาะ ก็นี่เฟซผมเนาะคนดู ก็ฝากไปกดติดตามให้ผมด้วยเนาะคนดูเนาะ โอเค คนดูก็กดเข้าไปที่ Google Chrome เนาะคนดู แล้วก็พิมพ์คำว่า Web Store เนาะคนดูเนาะ นี่นะ เราก็กดเข้าไปเว็บแรกเลย แล้วก็มาที่ช่องนี้เนาะคนดู นี่นะ ก็พิมพ์คำว่า l o c extension เนาะคนดูเนาะ นี่นะ extension เนาะ ก็กดเข้าไปเลยเนาะคนดูเนาะ โอเค ก็จะเจอ l o c ตัวนี้นะ ก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกที่คำว่าเพิ่มในโคม แล้วก็เพิ่มส่วนขยายเนาะคนดูเนาะ ก็กดเข้าไป แล้วก็รอสักครู่เนาะ โอ โอเค ก็มาหน้านี้แล้วเนาะคนดูเนาะ นะครับ นี่นะ เราก็มาที่คำว่า to เนาะ แล้วก็ remove ตรงนี้เนาะ เป็น remove เนาะ ก็กดเข้าไป สำหรับใครที่แบบว่าเพื่อนเยอะในเฟซเป็นพันอย่างเงี้ย มันตรงนี้หน้าตรงนี้มันจะโหลดช้านะคนดู ก็รอไปสักครู่ก่อนเนาะ มันจะโหลดช้า ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ใครเพื่อนเยอะก็รอไปก่อนเนาะคนดู หรือว่าใครเพื่อน ก็รอแบบว่ามันโหลดเสร็จแล้วค่อยมาทีละขั้นตอนก็ได้ โอเค ก็กดโอเคไปตรงนี้ นี่นะหน้าต่างมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนนี้เป็นใครนะคนดูเนาะ เราไม่รู้จักด้วย แบบว่า เราก็ติ๊กตรงนี้เป็นอะไรเงี้ย follow หรือเปล่า ก็มีลบมีห้า จะเลือกมาได้เป็นร้อยเลยเนาะ ถึงร้อยเลย ทีละสิบทีละห้าอย่างเงี้ยคนดู นะ นี่นะ ก็แบบว่าเอาไว้สำหรับว่าเราเลือกว่าเราจะลบลบทีละคน หรือว่าลบทีละร้อย ลบทีละห้าสิบอย่างเงี้ยคนดู ส่วนผมก็เลือกดูห้าสิบก่อน ห้าสิบก็ได้ แล้วกด next ไปนะคนดู นี่นะ นี่ก็คือเพื่อนในเฟซผมเนาะ ผมจะลบออกเนาะคนดู เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครด้วยล่ะ แล้วก็เอาเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นยี่สิบดีกว่า จะได้รู้ได้ว่าใครเป็นใครเนาะ ขอทีนี้อาจจะลองแค่ยี่สิบก็พอเนาะคนดู จะไม่ใช้เยอะนะ มันจะได้แบบว่า เรื่องก่อนตอน แล้วก็มาดูที่เพื่อนใน Facebook ผม เพื่อนใน Facebook มีสองร้อย ยี่สิบเก้าคนเนาะเมื่อกี้อ่ะ โอเค เราก็เข้าไปที่เว็บเดิมเนาะ แล้วก็ติ๊กคำว่า next ตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เราเลือกเท่าไหร่ เลือกเท่าไหร่ก็เลือกไปนะคนดู ถ้าจะเลือกร้อยก็ลบทีละร้อยก็ได้นะ ผมจะเลือกเป็นยี่สิบเนาะ แล้วก็มาหน้านี้ นี่ก็คือเพื่อนใน Facebook ผม โอเค เราก็มาที่ตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบ status เนาะ ก็เลือกทั้งหมดไปเลย พอเลือกทั้งหมดไปเราก็กดคำว่า bye นะแล้วก็กดคำว่า unfriend เลยเนาะ นี่นะแล้วก็รอนะคนดูมันจะหายทีละคนแบบนี้เลยเนี่ย คือจะหายแบบ auto อย่างเงี้ย ก็มันจะไหลไปทีละคนทีละคนแต่ก็เร็วอยู่นะดีกว่าว่าเราไปนั่งกดนั่งกดแบบว่าเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมันก็ไม่ต่างจากแบบว่า auto click เนาะ ก็เหมือน auto click แหละแต่ว่าผมเคยใช้ auto click แล้วมันมันไม่ได้ผลหรอกคนดู ก็อันนี้นะมันน่าจะโอเคก่อนแล้วผมก็ใช้อันนี้ก็เป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะกดโอเคไป โอเคนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วนี่ก็คือเพื่อนที่เราจะลบอีกเนาะตรงนี้ แล้วหน้านี้ทั้งหมดเลย ก็คือแล้วก็มาดูนะที่ลบเราลบไปเมื่อกี้แล้วก็มาดูเพื่อนเนาะผมติ๊กไว้มีสองร้อยยี่สิบเก้าเนาะ เห็นไหมคนดู เพื่อนผมมีสองร้อยยี่สิบเก้าเนาะ แล้วกด เอฟ ห้า ไปเมื่อกี้ก็จะมาดูกันว่ามันมีเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบเก้าผมลบไปยี่สิบมันจะเหลือสามร้อยเก้าเห็นไหมคนดู นะ มันจะเหลือสามร้อยเก้าอย่างเงี้ย โอเคนี่ก็คือการลบแบบ เสร็จสมบูรณ์เนาะคนดูเนาะก็จะประมาณนี้แหละคนดูนี่ก็คือการลบแบบว่าเรียบร้อยแล้วเราจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีปัญหากับการแบบว่ามีเพื่อนแบบไม่รู้จักอย่างเงี้ยหรือว่าเราต้องการที่จะลบเพื่อนออกให้หมดภายใน แป๊บเดียว โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมว่าจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอีกต่อไปนะผมจะหาสาระใหม่ๆมาให้คนดูดูเลยเนาะ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม